สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาช่อง King TV นะครับ วันนี้เราจะมาวาดตัวที่ผมลง วาดตัวที่ผมร่างเอาไว้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ เป็นผู้หญิงเนาะ แป๊บนึงครับ <laughs> ร่างมันคิดอะไรมากนะก็ลบออก ก็จะมาลงเส้นสีมือกันเลยนะครับ ปกติเขาจะแบบร่างเสื้อร่างอะไรก่อนนะครับ แต่ผมไม่ทำมารัดไว้เลยรัดเลยมันง่ายๆ
เจ๊ ใครเป็นผู้ริเริ่ม
ก็ถ่ายคลิปอยู่ เอามา ทำอะไรก็แล้วกัน อันนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนวาดนะครับ เพราะว่ามันน่าจะ คนที่ไม่เคยวาดรูปน่าจะยากนะครับ น่าจะยากประมาณหนึ่ง เลยนะครับ แต่ถ้าคนดูแบบมีประสบการณ์แล้วดูนี้ก็น่าจะวาดได้ นะครับ
เราเป็นแกะแค่นี้พอเนาะ เป็นเลย
ประมาณนี้ครับ
นะ นี่นะ นี่นะพอแล้วเนาะ จริง
ครับแขนอีกข้างหนึ่งผมก็
ก็
รู้นะครับว่าผมวาดก็
ไม่ใช่เรา
ล่างก็เละๆหน่อยนะฮะ
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วก็มีตรงนี้จริงๆเลย แล้วก็ตรงนี้ จริงๆนะ แล้วก็ตรงนี้
ก็
แค่นี้เลย
โปร่งเอ๊ะอะไรติดปากกาเนี่ย
แค่ก็เลย
อ๋อ
เดี๋ยวไม่จะถูกไหล
ประมาณนี้นะฮะ
เธอทำเป็นใบอย่างนี้ดิ อันเดียว
นี่นะครับ จากนั้นก็วาดขากันนะครับ
เนี่ยเพราะว่ามันจะมีแค่นี้
ปึ๊บ
ทำแค่นี้ใบตรงนี้
ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้มันแบบหกเกินไปหรือเปล่า ใส่รองเท้ายาวๆหน่อย
ไม่เข้า
ใส่รองเท้านะครับ รองเท้านักเรียนญี่ปุ่นเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทำก็อนาโตมี่ก็ ทำมันอนาโตมี่ก็แปลกๆนะฮะแปลกๆอยู่ เอาผมเติมไปเลยก็แล้วกันเป็นรองเท้านักกีฬา ป่ะ รุ่นRD Puma <laughs> พื้นรองเท้านะครับ ประมาณนี้นะครับ รองเท้าข้างหนึ่งกินเวลาไป30 กว่านาที ขายข้าง โอ้ยตัดเส้นนี้ ตัดเส้นผิดตัดเส้นผิด ข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับรองเท้า RD Puma นะครับแผ่นกันลื่น นะครับก็วาดเหมือนกันเลยนะครับ อ่ะอย่างนี้ประมาณนี้ มาก็ไว้ไหนเงานะครับก็มา ผมชอบแบบขีดขีดเป็นเงานะครับ แต่ถ้าลงสีผมไม่ค่อยชอบแบบขีดขีดเป็นเงานะครับ ลงสีผมชอบแบบไล่เข้มไปอ่อนนะครับ ตรงนี้ด้วย อ่ะยังอยู่นะครับยังอยู่นะยังไม่ได้รับนะ จากนั้นก็เส้นผมนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดไว้ก่อนแล้ว เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ผมก็ตัดเส้นผิดไปนะครับช่วงหัวตรงนี้ ก็ผมทำอยู่นะครับถ้าผมตัดต่อได้มีเพลง มันก็น่าจะแจ๋วอยู่นะ นี่ ตาก็ไม่มีแวว ลบ แม่หยิบยางลบตรงนั้นให้หน่อย
ไหน ไปดิ
ก็ยางลบไม่อยู่ไหน โอ้ อ่ะ เสร็จแล้วครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ไม่ชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์แชร์นะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ บาย